เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวชีวิตแม่ค้าออนไลน์กันนะคะ กลางวันนอนกลางคืนไลฟ์สดไม่เป็นผลอันดีเลยค่ะทุกคนต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านี้หน้าโทรมมาก แล้วแบบสุขภาพร่างกายของเราก็ไม่ดีเหมือนกับคนที่นอนกลางคืนอย่างเต็มที่นะคะ กว่าจะได้อาบน้ำก็ลีลาค่ะ ก็โน่นแหละตีสามตีสี่นั่นแหละค่ะ กว่าจะได้นอนกว่าจะตอบแชทลูกค้าอีกทานข้าวอีก แต่เมื่อเจออะไรที่ถูกใจแล้วนะคะ ชีวิตก็ดูดีค่ะ หน้าก็สดใสขึ้นไม่โทรมเหมือนแต่ก่อน ออกไปไหนคนก็ทักแม่ค้าออนไลน์ก็หน้าใสได้นะคะ
ก่อนจะอาบน้ำนะคะก็ขอตอบคำถามนี้ก่อนนะคะคือคนถามเข้ามาเยอะมากคือดูแลผิวหน้ายังไงนะคะทั้งทที่ยังไลฟ์สดทุกคืนแล้วคือนอนดึกทุกคืนจริงๆอ่ะทุกคนแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าน้องเนี่ยก็มีเคล็ดลับของตัวเองนะคะในการดูแลผิวหน้าของน้องนะคะคือตัวนี้เนี่ยจะติดห้องน้ำอยู่ตลอดเลยค่ะทุกคนแล้วตอนนี้คือเขามีโปรด้วยนะรู้สึกเดี๋ยวให้ดูกันค่ะว่าเป็นตัวไหน
นี่เลยค่ะ Beauty Sense Sleeping Mask เป็นมาร์กหน้าที่ทาแล้วสามารถนอนได้เลยค่ะ
แล้วคือน้องเนี่ยสั่งไปกระปุกใหญ่นะคะแล้วเขามีโปรค่ะทุกคนแถมสบู่มาด้วยค่ะแล้วต้องบอกเลยนะสบู่ของเขาคือ กลิ่นหอมมากราคาเก้าสิบห้าบาทคือเขาแถมมาแบบรู้สึกว่าคุ้มกว่าคุ้มเลยค่ะทุกคนแล้วคุณภาพของเขาคือดีงามค่ะอ๋อแล้วเขามีกระปุกเล็กด้วยนะราคาคือดีมากรู้สึกว่าอยากจะกรี๊ดเลยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไง นี่เลยทุกคน เนื้อครีมของเขาคือบางเบามากๆนะคะแล้วที่สำคัญคือเกลี่ยง่ายมากนี่ ทาไปบนหน้าเนี่ยจะรู้สึกว่ามันลื่นๆหน้านะเพราะว่าเขาเนี่ยพัฒนาสูตรของเขาค่ะเพื่อให้เวลาเรานวดหน้าของเราไปนานๆเนี่ยจะไม่ทำให้ทำร้ายผิวของเราแต่พอทิ้งไว้สักครู่นะคะเนื้อครีมของเขาก็จะซึมลงผิวของเราเลยนะคะแล้วแบบแตะๆหน้าตอนนั้นดูคือหน้าอิ่มฟูมากรู้สึกว่าหน้าเนี่ยเรียบเนียนชุ่มชื้นมากๆค่ะจากที่พูดมานะคะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถึงเวลาต้องไปใช้แล้วเลยค่ะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะนี่ก็หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะแล้วนี่ก็สภาพผิวหลังจากใช้สบู่ที่เขาแถมมารู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นแล้วแบบหน้านุ่มขึ้นมากค่ะทุกคนแต่ยังไม่สุดเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปใช้ Sleeping Mask ให้ทุกคนดูกันว่ามันดีงามแค่ไหน
Sleeping Mask ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับแม่ค้าออนไลน์อย่างเรามากๆเลยนะคะ หลังจากมาร์กทิ้งไว้ทั้งคืนแบบนี้ตื่นเช้ามาผิวหน้าของเราจะอิ่มฟูค่ะ เต่งตึงทาแป้งก็ติดง่าย ผิวสดใสทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่า Sleeping Mask ตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดจาก Allantoin Lipomoids Mandarin Clear บี สิบ จากบีทรูทและวิตามิน บี สาม ที่เน้นการเข้าไปบำรุงฟื้นฟูและซ่อมแซมผิวในขณะที่เราหลับทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงกระชับริ้วรอยตื้นขึ้นค่ะและผิวหน้ากระจ่างใสและที่สำคัญนะคะ คนที่ชอบมีปัญหาสิวผิวมันรูขุมขนกว้างผิวบอบบาง ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าเด็ดมากใช้เพียงสัปดาห์ละสองครั้ง มันจะยิ่งช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมผิวลดสิวผิวมันรูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นค่ะ
แล้วหนึ่งกระปุกเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงสามเดือนเลยนะคะแล้วเมื่อเราทา Sleeping Mask เสร็จแล้วเราก็ไปนอนได้แล้วนะคะถึงเวลานอนของเราแล้วค่ะแล้วไม่ต้องมายุ่งยากมาล้างให้เสียเวลานะคะสามารถนอนได้เลยไปค่ะ